สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นหอนสอนประสบการณ์ธุรกิจกันนะครับผม EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ขายตรงไหม ธุรกิจขายตรงเพื่อนๆเคยทำไหมครับ เคยทำไหมฮะ ผมไม่ได้มาชวนไปขายตรงนะผมเลิกทำไปละ เรามาถอดรหัสกันดูว่าผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับ ธุรกิจขายตรงในมุมของผมนะผมไม่รู้นะตัวไหนดีไม่ดีผมไม่เอ่ยชื่อแบรนด์ใครก็แล้วกัน หลายๆแบรนด์มันจะ มีออกได้2เวฮะ มันมี เขาเรียกอะไรวะ มันมีเวที่ เขาบอกว่า ประหยัดต้นทุนในการโฆษณาพอประหยัดต้นทุนในการโฆษณาราคาสินค้ากับคุณภาพ เราจะได้สินค้าที่มีคุณภาพเต็มแก้วนึกภาพไหม ประมาณนั้นฮะแต่ผมไม่ได้ขายของค่ายนี้และค่ายนี้ผมก็ไม่เคยเข้าไปสัมผัสด้วยแค่ดูผ่านๆนะครับ เขาจะบอกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย สินค้าเขาจะมีคุณภาพสินค้าจะมีเต็มเลยนะคุณภาพเขาจะดีมากเพราะว่าเขาไม่ต้องไปตัดคุณภาพออกเพื่อเอาไปโฆษณาในทีวีเยอะๆก็เลยได้ของคุณภาพดี แต่ราคาโดยรวมๆแล้วมันก็ไม่ได้ถูก นึกภาพออกไหมมันก็ไม่ได้ถูกมันไม่เหมือนสินค้าตามที่มันโฆษณาตามทีวีอ่ะอันนั้นเขาบอกมันตัดมันเสียค่าโฆษณานะค่านั่นค่านี่ค่า production ค่าอะไรที่คุณไม่ได้กินน่ะ คุณไปเสียตังค์ดูที่ตาแล้วคุณก็ไปจ่ายนึกภาพออกไหมในซูเปอร์มาร์เก็ตคุณได้เห็นยี่ห้อนี้เขามีค่าโฆษณาเท่านี้คุณภาพสินค้าเท่านี้เขาจะบอกประมาณนี้เท่าที่ผมจับใจความนะครับประมาณนี้อันนี้ค่ายหนึ่ง แต่ผมไม่ได้ทำ มันคล้ายๆกันที่ผมไปทำเป็นอีกค่ายหนึ่งเว้ย ผมไปทำอีกค่ายหนึ่งเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับเรามาถอดรหัสกันนะว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง แต่ละธุรกิจจะดีกับคนบางประเภทนะครับไม่ได้ดีกับทุกคนนะไม่ได้ดีกับทุกคนทุกประเภทเพราะทุกคนทุกประเภทบริโภคสินค้าไม่เหมือนกันแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น ผมนี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าเพื่อนๆชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะชอบแบบผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็จะได้เงินจากคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาชอบกินข้าวผัดเขาจะไม่มากินร้านผมแน่นอนเพราะเราชอบไม่เหมือนกัน ใช่ไหม ทีนี้แหละไอ้ธุรกิจเนี้ยมันจะมีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับตอนนั้นผมจำได้ไปทำงานนี่แหละ ผมเริ่มทำงานก็ว่าเหตุผลที่ผมไป เข้าธุรกิจขายตรงเนี่ย ผมอยากได้เงินน่ะผมมีเงินบ้างนิดๆหน่อยๆ ที่บ้านให้มาบ้างแล้วก็หางานจ็อบเล็กๆทำบ้างรู้สึกจะเป็นช่วงมหาลัยต้นๆนี่แหละ ผมอยากมีเงินน่ะแต่ผมไม่มีงานพอตอนช่วงปิดเทอมมันก็ว่างงาน เด็กมหาลัยจะเอาอะไรกับมันน่ะ กินใช้ไปวันๆน่ะอยู่หายใจทิ้งไปเรียนให้มันจบอะทำไงผมก็อยากมีรายได้ใช่ไหมฮะผมก็อยากมีเงินผมก็ไปเดินดูตามท้องถนนเว้ยแต่ก่อนจะมีตู้ไอ้ตู้โทรศัพท์อะมันก็จะมีป้ายแปะเอาไว้ป้ายกระดาษอะเคยเห็นไหมป้ายกระดาษแปะเอาไว้อะสนใจด่วนรับสมัครไม่อั้นพนักงานรายได้ดีผมก็ลองโทรไปเนี่ยออฟฟิศแม่งอยู่แถวแถว เลยห้วยขวางไป เลยแถวแถวฟอร์จูนน่ะแถวแถวนั้นน่ะออฟฟิศมันอยู่ฝั่งตรงข้าม เขาให้แต่งตัวดีไปเลยนะใส่เสื้อเชิ้ตแต่งตัวสุภาพแม่งไปที่แม่งจะเป็นออฟฟิศสูงๆนะฮะออฟฟิศสูงๆแล้วก็เข้าไปเข้าลิฟต์เขาก็โทรเขาจะมีพอโทรไปจะมีคนโทรมารับคือเขาจะไม่บอกว่าเขาขายอะไรเว้ยเขาจะไม่บอกเขาจะอุบไว้เขาจะอุบไว้เขาจะไม่บอก ให้มาดูก่อนสะดวกไหมว่างเมื่อไหร่นัดวันเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวคนเต็มแล้วไม่ได้เขาจะมาประมาณนี้เขาจะไม่บอกเราว่ามันคือสินค้าและบริการอะไร แปลกไหม บางคนนะครับบางคนก็คิดว่าเอ้ยไม่แปลกหรอกไม่แปลกเขาก็บอกคือคนที่คุยกับเราจะคุยดีมาก สิ่งที่เราอยากได้ก็คือเงินกับงานเราอยากได้งานและเงินเราอยากได้ทำงานเพื่อแลกให้มันได้เป็นเงิน เข้าเกมกันไหมพอดีกันคุณก็อยากได้งานนี่เขาก็บอกว่าที่เนี่ยมีงานงานอะไรไม่รู้อ่ะ ก็ไปฮะ ก็ไป เอา EP จบเลยไหม <laughs> หรือแบบตัดยาวๆหน่อยให้มันเป็นหลายๆลองดูครับลองดูสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจขายตรง ไม่ใช่ขายตรงทุกอย่างนะผมว่าขายตรงประเภทนี้ถ้ามันตรงกับทรงผมเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะว่ามันเหมาะสมกับท่านหรือไม่ พอเข้าไปปุ๊บจะเป็นออฟฟิศแม่งเช่าทั้งออฟฟิศเลยเว้ย ปิดออฟฟิศเลยผมไปกับใครผมไปคนเดียว เวลาไปไหนผมชอบไปคนเดียวผมไม่ค่อยชอบไปกับเพื่อนหรืออะไร นี่ก็เป็นข้อเสียนะบางทีอาจจะไม่มีคนมาเคาะมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่แน่ใจแล้วเว้ยแต่ผมคิดว่าไหนๆมาแล้วว่า ไหนๆมาแล้วงานก็ไม่ได้ทำเพื่ออะไรนี่หว่าวันๆก็ เดี๋ยวลองดูก็ได้ถ้ามันโอเคนะลองดูก็ได้ถ้ามันโอเคก็ต้องลองดูก็ได้ผมก็เข้าไปฮะก็มีคนนัดอ้าวพี่สวัสดีครับนั่งที่เป็นโต๊ะ ก็นั่งตุ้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 งก็มีคนที่เหมือนผมนี่แหละก็เข้ามาเรารู้ได้ไงอ่ะก็จะแต่งตัวแปลกๆเดินงงๆหน่อย ก็เข้าไปเขาก็ให้กรอกประวัติสมัครเฮ้ยผมก็เตรียมเอกสารผมไปอ่ะ ตามหน้ากรอกสมัครเขาก็คุย มีคนมาคุยเสร็จปั๊บพาเข้าห้องใหญ่ก่อน เหมือนเดิมฮะ มีคนประสบความสำเร็จครับอยู่ข้างบนแล้วก็เฮ้เข้าไปจะมีคนตบมือ เหมือนมีหน้าม้านั่งหลังเฮ้ อย่างเงี้ยยกมือกันเฮ้ ดีผู้จัดการคนนี้เข้ามาคนนี้เขารางวัลเท่านี้อันนี้เขาได้ 20,000 อันนี้เขามารับรางวัล 30,000 เป็นอย่างนั้นครับเราขึ้นแล้วก็ลงไปเขาก็มาเวียนเล่าความสำเร็จให้ฟัง ผมก็นั่งฟังเขาพูดให้ฟังผมก็นั่งฟังใช่ไหมให้ไปไหนอะ <laughs> ก็นั่งฟังแล้วก็มีคนไอ้ที่ข้างๆที่เขาโทรนัดผมอะเนี่ยคนนี้เลยคนนี้แบบเขาทำงานได้ระดับอะไรไม่รู้ silver อะไรไม่รู้ก็ขึ้นไปเขาก็เนี่ยเขามีตั๋วนะเดี๋ยวจะไปต่างประเทศกันแล้วนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยแต่สิ่งที่ผมไม่ได้อยากได้พวกนั้นเลยอะ ผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรวะ ทำไมอยู่มัน 20,000 30,000 20,000 10,000 ระดับนี้นี่กำลังจะขึ้นเลยเนี่ย ลูกขายเขามาประมาณนี้ วิธีทำธุรกิจของพวกนี้นะครับลักษณะง่ายๆมันจะเหมือนโครงสร้างเหมือนเดิมคนหนึ่งคน มี downline 2ขา1 downline แยก2ขายังไม่ได้ตังค์นะเว้ยยังไม่ได้ตังค์ 1ต้อง2 downline 1คนหามา2คนแล้ว2คนนั้นต้องหา2คนนี้2คนนี้แถวนี้คุณก็จะได้เงินแต่มูลค่าเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะนึกภาพออกไหมแล้วมันก็จะกินกันไปเรื่อยๆฮะต่อไอคนที่มาก็ต้องไปหามาต่ออีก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 ต่อไปเรื่อยๆเป็นโครงสร้างแต่ละแถวเราก็จะได้เงินถ้าเรา เราก็จะได้เงินมา มันเป็นอย่างนั้นครับ มันเป็นอย่างนั้น ผมก็ดูแล้วมันก็เหมือนที่ในทีวีที่เขารณรงค์กันอยู่เฮ้ยมันแต่เราแค่ฟังอ่ะเราไม่ได้รู้จริงๆเว้ยเราไม่ได้รู้จริงๆว่า มันจ่ายจริงป่ะวะ แต่ก็ดูมันก็มีบริษัทมีโต๊ะมีคอมมีคนนั่งทำงานดูแบบดูเป็นออฟฟิศน่ะ แล้วผมไม่เคยเข้าไปทำงานอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าออฟฟิศมันเช่าได้เลยนะอยากเปิดออฟฟิศดีดนิ้วโป๊ะเอาตังไปลงทุนวางแผนทีมงานลงทุนไปก่อนแล้วก็เข้าไปเก็บเงินมา มันทำได้แต่ตอนนั้นมันเด็กมากมันไม่รู้อ่ะไปถามใครก็ไม่รู้ถามเพื่อนเพื่อนจะรู้ไหมเพื่อนอย่างมากแม่งก็รู้จักข่าวแล้วก็มาเฮ้ยมึงระวังนะเว้ยสุดท้ายเราก็ไม่ได้เข้าไปลึกๆในนั้นใช่ไหมจนรู้ว่าอ๋อสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น พอเข้าไปวันแรกเขาจับคุยเลยนะคุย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 อ่ะไปวันแรกมึงออกไปที่ไหนมึงก็ต้องติดตังไปถูกไหม ก็ต้องเอาตังไปบ้างอ่ะ 3,000 5,000 อ่ะก็ต้องเอาตังไปบ้างตอนนั้นผมมีตังอยู่ประมาณสัก 5,000 อ่ะ เก็บนั่นเก็บนี่มามีตังอยู่ประมาณสัก 5,000 อ่ะติดตัวไปละเวลาไปไหนก็ต้องติดตัวไปบ้าง ใช่ไหมเผื่อไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ไปเจอหุ่นกันดั้มแต่ก่อนต่อหุ่นกันดั้มก็ซื้อกันดั้มมา700 800ว่าไปกินข้าว หน่อยนั่งรถเมล์กลับวันๆก็มันก็ต้องมีเรื่องเสียตังค์อ่ะแต่นี่เรามาหาเงินเว้ย เรามาหาเงิน ก็นั่งคุยว่าอ่ะโอเคเว้ยตัดสินใจลองทำดูวะ ลักษณะของมันก็คือเขาจะมีสินค้ามาให้เลือก สินค้ามาให้เลือกไอ้บริษัทนี้ไม่เหมือนบริษัทอื่นครับ มันเหมือนกับว่าเขาขายให้เราซื้อไปอ่ะ แล้วไปหาคนที่อยากทำงานอ่ะมาซื้อของบริษัทเขาอ่ะคือไม่ได้ให้เราซื้อของเพื่อไปขายนะเว้ย ซื้อมาอันเนี้ยถ้าคุณไม่ใช้เองคุณก็ขายได้นะแต่เขาไม่ค่อยนำสนับสนุนให้ไปขายอะไรสักเท่าไหร่ มันจะมีให้ไปขายด้วยก็มีมันจะเป็นพวกอย่างจะเป็นพวกสมุนไพรไอ้ที่กินกินกันอ่ะ กินลดน้ำหนักอะไรพวกนั้นอ่ะจะเป็นพวกนั้นไม่มียี่ห้อไม่รู้จักไม่คุ้นเคยมีมาเป็นเล่มเลยเว้ย ก็เลือกเลือกเอา ผมก็ดูเอ๊ะผมไม่ใช่คนขายของอะผมขายของไม่เป็น ผมไม่มีเพื่อนเขาบอกเหมือนเดิมก็ไปขายญาติขายพี่น้องเขาไปแนะนำเขาว่ามันดีนะแล้วก็ชักจูงเขามาทำงานเพื่ออนาคตที่ดีของเขานี่ไงได้ 20,000 ได้100,000มีรถขับ คนแบบเบิ่มเลย อ่ะโอเคผมก็ลองดูแล้วผมรู้แล้วผมมาสายผมขายของไม่ได้ผมไม่มีเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนผมจะมีตังค์เหรอ ไม่มีอยู่แล้ว ก็เลยซื้อของเข้ามาครับวันนั้นหมดตังไป 3,000 ได้นาฬิกามาเรือนหนึ่งแล้วก็มีเหี้ยอะไรมานิดๆหน่อยๆเป็นนาฬิกาแบบราคาไม่แพงครับยี่ห้อแบบยี่ห้อเหมือนกระต่ายอ่ะ ไม่รู้ของแท้ของก๊อปนะเรือนหนึ่ง แต่จนผมค้าขายไปจนถึงวันนี้ไอ้นาฬิกาเรือนน่ะราคาแม่งไม่ข้าม500 แต่เก็บกูไปแล้ว 3,000 ผมก็บอกว่าอ๋อตรงนี้มันคงเป็นส่วนต่างแต่ก่อนผมก็ดูไม่ออกนะแต่ผมรู้ว่า นาฬิกาสินค้าแบบนี้ราคาแม่งไม่ถึง 3,000 แน่ๆก็เลยว่าเฮ้ยแต่ละอันแม่งกำไรแม่งคงเยอะเว้ยมันคงมา เอากำไรตัวนี้แหละไปจ่ายไอ้ downline เส้นๆแล้วก็มานั่งคุยกันจะมีทีมงานเว้ยผมมีทีมงานด้วยนะมีทีมงานอยู่2คนเขาก็มานั่งเนี่ยทำไงเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปติดประกาศกันนะ ไปทุกที่ตอนเย็นก็นัดกันไปติดตรงนั้นไปมอเกษตรไปนี่ไปนั่นผมก็ขยันครับมันว่างไงวันๆเด็กมหาลัยผมก็แปะแม่งไปเรื่อย แปะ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 เข้ามหาลัยนู่นไปนี่แปะแปะตามถนนน่ะ ปั่นจักรยานแปะไปเรื่อยครับปิ้นงานมาก็แปะไปเรื่อยแปะแปะแล้วก็แปะเขียนเบอร์ไว้แปะเขียนเบอร์ไว้ จริงอย่างเขาบอกจริงๆมันมีคนโทรมา มันมีคนโทรมาจริงๆ โทรมาเพราะว่าเขาก็อยากหางานเขาไม่มีเงินเขาอยากมาทำงานเพื่อแลกเงินเขาก็โทรมาหาเรา เราทำไงอ่ะ เราก็ทำตามที่ไอ้นั่นมันบอกอ่ะเราก็นัดเขาไป วันนั้นผมนัดมาได้5คนมั้ง รู้สึก5คนอ่ะแต่มีคนทำจริงๆแค่คนเดียว เข้ามาปุ๊บก็เหมือนเดิมอีนั่นนี่นั่งคุยคือเฮ้ยถ้าเราคุยไม่จบเราคุยไม่เป็นเขาก็จะมีคนมาช่วยคุยแม่งจะมาล้อมเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะเพื่อให้มึงกดดันอ่ะให้มึงรู้สึกว่า บางทีบางคนก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องลองสักครั้งเหมือนผมอ่ะ ลองสักครั้งวะเผื่อเราจะได้เงินเข้ามา พอทำไปสักพักเว้ยผมมีลักษณะแบบนี้ละ ผมได้อีน้องนี่มาข้างหนึ่งแล้ว ผมได้ขาผมได้ตรงนี้ก่อนมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก่อน ผมได้ขามาข้างหนึ่งได้ขามาข้างหนึ่งแล้วได้อีน้องนี่มา ผมต้องหา ขาอีกข้างหนึ่งนึกภาพออกไหมฮะ อีน้องนี่ก็มาเหมือนเดิมครับจ่ายตังค์ไม่รู้เขาซื้ออะไรเหมือนกันอ่ะ เขาซื้ออะไรก็ไม่รู้ก็มาเหมือนกันก็มานัดประชุมกันอย่างเงี้ยทีมเรามันก็จะใหญ่ขึ้นเว้ย เขาก็ไปหาคนมาก็เหมือนเดิมไปแปะตามตู้อยู่ใกล้บ้านแถวไหนก็แปะตามตู้ก็โซนใครโซนมันก็แปะวิ่งแปะไปทุกวันวันๆไม่มีอะไร แปะไปทุกวันแล้วก็พาคนมานั่งคุยเหมือนเดิมครับรู้สึกว่าสภาพนั้นผมก็จะได้แบบนี้มาข้างนึง ได้มาอีกคนนึงผมหามาได้ละ2คน ผมหามาได้2คนเสร็จปั๊บ ผมทำไงอ่ะผมก็ต้องช่วยไอ้สองคนเนี้ยหาคนมาต่อเพื่อผมจะได้เงินแถวแรกไง ใช่ไหมผมก็จะหาคนมาช่วยแถวแรกนะครับแค่ผมหาได้แถวแรกเนี่ยผมก็ได้ 3,000 ผมคืนแล้ว ถูกป่ะ ทำงานอย่างนั้นเฮ้ย เราได้มา2คนแล้วเว้ยเราขาดอีก2นี้2นี้4คนคิดง่ายๆหา4คนมาให้มึงเลย คนละ2ละ2กูตัดชัวกูได้กลับมาแล้ว 3,000 ไอ้เหี้ยเอาไปลองดูเว้ยลงทุนมาแล้วนี่ไหนๆก็เข้ามาแล้วอ่ะ เราพอจะรู้แล้วว่าไอ้ของที่เขาขายราคามันสูงนะเว้ย ราคามันสูง แล้วก็ คงเอากำไรที่สูงนั่นแหละมาจ่ายคืนน่ะเตะคืนเตะคืนน่ะผมก็ทำงานแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มั่นใจ ไม่เรามีความรู้สึกมันไม่ได้มั่นใจในบริษัทเพราะว่ามันรู้สึกว่า มันลอยๆยังไงไม่รู้มันลอยๆมันรู้สึกว่าเราเป็นพนักงานมันก็ไม่ได้มีบัตรอะไรบัตรเซลล์สวัสดิการอะไรที่เขาเหมือนจะควรจะได้ควรจะมีกูก็ไม่มีกูไม่มีอะไรเลยกูมีแต่มึงหามาเท่านี้แล้วเขาจะคืน 3,000 ให้มึงอะ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนั้นแต่ตัวเลขมันไม่ใช่ 3,000 ด้วยนะรู้สึกมันจะประมาณ 2,000 แถวๆนั้นนะมันไม่ถึง 3,000 หรอกมัน 2,000 กว่าๆนี่แหละ ผมก็หาต่อไปฮะหาเหมือนเดิมก็แปะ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 ไปเลยก็มีคนโทรเข้ามาหาผมเรื่อยๆครับผมก็นัดไปนัดโยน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 เข้าไป วันไหนใครไม่สะดวกเขาก็ ให้เรามาแล้วก็ไปบอกคนนั้นอันนี้มาจากคนนี้บอกคนนี้ก็จะมีเสมียนอยู่คนหนึ่ง เป็นรอบๆมาผมก็พามาครับสักพักหนึ่งฮะไอตัวนี้มันหายไป อีน้องคนนี้มันหาคนไม่ได้เลย มันก็หยุดอยู่อย่างนั้น พอหยุดอยู่อย่างนั้น account มันก็อยู่อย่างนั้นนะฮะเขาก็ไม่ทำอะไรมันก็อยู่อย่างนั้นแต่ทีนี้ไอ้ account พวกนี้มันมีอายุด้วยนะ3 เดือน6 เดือนหรือไงเนี่ยคือถ้ามันไม่ active มันก็จะวอยไปครับมันก็จะถูกดีดไปขาผมก็จะขาดไปข้างนึง แล้วแต่บริษัทว่ามันทำแบบไหน ผมก็หาไปเรื่อยๆผมหาจนมันครบเนี่ยตึ๊บเนี่ยผมมาต่ออีน้องคนนี้ไม่อยู่แล้วนะไม่เห็นติดต่อไม่ได้ไม่รู้ไปไหนแล้วแต่ผมเอามาต่อขาให้เขา2 ขาถ้าหาคนมานี่แหละหาคนมาเสียตังค์ให้มึงอ่ะ หามาปุ๊บมันก็มีเช็คมาใบหนึ่ง ออกเช็คมาให้ ชื่อผมนั่นแหละผมก็ไปเอาเช็ค แต่ระหว่างนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆเว้ยมันเอ๊ะคือไอ้บริษัทที่รับเนี่ยเต็มเลยมีเต็มไปหมดเลยนะผมก็เคยไปดูแถวโชคชัยศรีก็มีเหมือนอย่างนี้แต่กระจอกกว่า เป็นทาวน์เฮาส์เล็กๆเข้ามานั่งคนนั่งชิดๆกันหน่อยเหมือนเดิมเฮ้เฮ้มีคนเฮ้เฮ้สนับสนุนกันเหมือนเดิมอันนั้นขายพวก อะไรอะไรปูสารสกัดจาก ปูกินแล้วมันจะลดไปจับไขมันอะไรสักอย่างเขาขาย product ตัวนั้นอ่ะพวกนั้นพวกของกิน ก็มีคนมานั่งฟังในห้องเต็มห้องเลยฮะพอเต็มห้องเสร็จก็จะมีคนเห็นด้วยเวลาพวกเราเลยเฮ้ กูเอาละแม่งคล้ายๆกันเลยโมเดลคล้ายๆกันตัดขาคล้ายๆกันสวัสดิการต่างกันนิดหน่อยอันนี้แม่งเน้นไอสารสกัดจากปูบริษัทเล็กหน่อยไม่ค่อยน่าเชื่อถือผมว่าก็จะมีคนมาคุยกับผม มา1คนมา2คนนะฮะ กินกูไม่ได้แล้วจะ500 700 2,100เขามีทุกราคาให้มึงเลยครับเขามีทุกราคาให้มึงเลย500มันก็เอานะ ผมไม่มีตังค์หรอกผมยิงไปอย่างเงี้ยผมไม่มีเงินผมอยากมาหางานเพราะว่าผมไม่มีเงินมันก็ลุกหนีคือมึงไม่มีเงินมันจะลุกหนีเลย เขาต้องการเงินจากเราเว้ย เป็นบริษัทที่ต้องการเงินจากเรานะเขาจะไม่มีก็ลุกหนีเลย เริ่มเห็นอะไรไหมผมก็ไปอีกที่หนึ่งเว้ยอยู่แถวไอเสนาผมจะหาแถวบ้านผมเนี่ยคล้ายๆกันเลยคล้ายๆแบบนี้แต่เขาขายเป็นสมุนไพรที่ไปขายที่ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่กินแล้วแบบเป็นอะไรไม่รู้อะ คล้ายๆแบบนี้เลยเป็นบริษัทสภาพประมาณที่ผมไปดูเหมือนที่โชคชัยสี่อะสภาพมันไม่ได้หรูเหมือนที่แถวไอ้ตรงไอ้ฟอร์จูนที่ผมบอกมันไม่ได้หรูแบบนั้นเว้ย มันเป็นแบบนั้นนะ แล้วผมก็กลับมาทำงานที่เดิมเว้ยแล้วมันก็ผมที่ผมทำได้เขาก็ตีเช็คมาส่วนไอ้คนที่เหลือพวกนี้แม่งแตกสลายไปหมดแล้วนะคือเขามาทำคือเขาซื้อของไปชุดนึงแล้วเขาก็เหมือนหาคนไม่ได้อะหาคนไม่ได้เขาก็เลิกไป เพราะว่าอะไร คนพวกนั้นเขาไม่ได้ว่างเหมือนผมนี่ผมปิดเทอมผมว่างนี่หว่าผมก็หาไปเรื่อยหาคนที่เขาอยากได้เงินมา10คนจะมีสักคนที่ก้าวพัดดวงจ่ายเงินกับผมอะแล้วเขาก็หายไป คุณคิดว่ามันเป็นยังไงครับ มันเป็นงานที่ดีไหม ผมว่ามันเป็นงานที่ไม่ดีอะทำแล้วแม่งไม่มีความสุขเลยรู้สึกพาคนเข้ามาเสียตังค์ด้วยนะ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยกูก็โดนมาอย่างเงี้ยพอโดนมากูก็ต้องมาทำงานให้มันน่ะแล้วสุดท้ายครับบริษัทก็ปิดไป ในเวลาไม่ถึง1ปี พอผมไปตัวเตะตัวเตะไม่ค่อยมีคนแล้วแบบ สวัสดีค่ะก็มีคนโทรมาหาผมเรื่อยๆครับผมบอกเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับคือไม่อยากรับแล้วอะขาดทุนนั่นน่ะ ได้นาฬิกามาเรือนนึงได้เงินคืนมา 2,000 กว่าบาทขาดทุนนั่นน่ะแล้วก็ลงแรงไป มันไม่ได้เลยครับแล้วก็มีแต่เนี่ยอย่างที่บอกส่วนไอ้คนที่ได้ก็น่าจะมีนะแต่คงต้องมีตามเวลาของเขาไอ้บริษัทพวกนี้มันจะกินตัวไปเรื่อยๆแล้วมันก็ปิดแล้วมันก็เปิดใหม่ฮะ ลักษณะเป็นแบบนี้ทีนี้พอคนฟังผมก็จะเหมือนคนฟังข่าวอะ แต่คนฟังข่าวกับคนฟังคนน่ะ ไม่รู้นะถ้าไม่เชื่อผมก็ต้องไปลองแต่ที่เราได้จริงๆเลยจากการขายตรงคืออะไรรู้ไหมผมสนับสนุนให้คุณไปลองด้วย 1ค่าธรรมเนียมคุณจ่ายได้ ค่าธรรมเนียมคุณจ่ายได้ มันไม่ได้แพงมากหรอก คุณพอจะจ่ายมันได้2คุณจะได้รู้ว่าอันนี้ถือว่าเป็นค่าลงทะเบียนเรียนแล้วกันผมนึกว่าคุณไปซื้อคลาสเรียนทักคลาสนึงเหมือนเรียนคอร์สภาษาอังกฤษอ่ะ 2,000 3,000 1,500 คุณจ่ายทิ้งเลยคุณเรียนแล้วศึกษาตรงเนี้ยเพื่อมาบอกแบบผมเนี่ยเพื่อ ว่ะเฮ้ยบางคนเขาอาจจะทำได้ก็ได้นะเราไม่รู้นะเขาอาจจะมีฝีมือทำได้ก็ได้ที่เขาดีลกันเยอะๆเขาอาจจะทำได้ก็ได้เราไม่รู้เขาอาจจะเป็นสุดยอดนักขายเขาอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ผมทำแล้วมันไม่สบายใจแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปกูอยากทำว่ะ ทำไมอ่ะ กูจะได้มาเล่าให้ฟังอย่างนี้ไง แล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันเหมือนเราไปซื้อวัคซีนอ่ะ จากที่ฟังที่เขาลือเล่าอ้างเรารู้แล้วแม่งเป็นแบบเนี้ย มันเป็นประมาณเนี้ยทรงประมาณเนี้ยเราจะได้เหมือนเราได้โครงสร้างเข้ามาทีนี้เขามีโครงสร้างอะไรใหม่เรารู้เลยแม่งเหมือนโครงนี้เลยแม่งโครงบ้านนี้เลย การตัดจ่ายแบบนี้ลักษณะทำงานคล้ายๆแบบนี้ เราจะรู้แต่บางคนไปทำรู้ทั้งรู้ก็ไปทำก็มีนะเพราะเขามีฝีมือเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้บริษัทพวกนี้แม่งทำแล้วแม่งเปิดได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ปิดเพราะมันกินตัว ถ้ามาเทียบก็เหมือนไอแชร์ลูกโซ่อะ คล้ายๆกันไหมแต่นั่นเขา product เขาคือเอาเงินไปลงทุนได้ดอกเบี้ยดอกผลที่ดี อันนี้ของผมไม่ใช่เอาเงินไปลงทุนเว้ยแต่สินค้าของผมคือให้คนซื้อแล้วไปขายคนเพื่อให้ได้กำไร เราขายได้กำไรก็ได้นะสมมุติว่าคุณซื้อนาฬิกามา 3,000 คุณไปขาย 3,500 คุณได้ 500 ไม่มีปัญหาถ้าคุณขายได้นะไม่มีปัญหานี่คุณก็ได้เงินบริษัทก็ได้เงินคุณอาจจะไม่ต้องหา downline ก็ได้ไม่มีปัญหาเบิกของไม่ขายแต่ที่สำคัญคือเบิกเงินสด ถ้าคุณขายได้คุณก็เอาเงินไปมันยินดีขายคุณอยู่แล้วผมเอา10 เรือนครับมันยินดีถ้ามึงขายได้มันยินดีมันไม่มีปัญหาแต่ของที่มันมาขายราคามันจะสูงหน่อย เท่านั้นเองแล้วคุณก็จะขายมันได้ยาก เท่านั้นนะฮะผมอาจจะขายได้ไม่เก่งพอแล้วบริษัทอาจจะปิดของเขาเองก็ได้นะเขาอาจจะทำมาปกติได้นะแต่ผมทาบจากหลายๆเคส ถามสินค้าตอบไม่ได้ ถามอะไรก็ไม่ตอบมันแปลกๆมันแปลกๆประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือ ประสบการณ์ธุรกิจส่วนตัวของผมนะถ้ามันเป็นประโยชน์กับคุณก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป <laughs> จะได้หาเหี้ยอะไรมานั่งคิดให้ดูอันนี้คือเฮ้ย ว่ะเรานึกขึ้นได้เราเฮ้ยเราลองพูดใส่ดูดิเผื่อมีคนเขาจะสนใจดูเผื่อเฮ้ยฟังพี่แล้วไอ้เหี้ยพวกนี้กูไปขายตรงดีกว่ามีอาจจะมีก็ได้ไม่รู้แล้วแต่คุณผมถือว่าคุณจ่ายได้ถ้า500 300แล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูซื้อประสบการณ์สักครั้งหนึ่งวะ ลองดูครับสวัสดีครับ